สวัสดีทุกคนครับ Shock Shop Thailand มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้มี Seiko มาให้ดูนะฮะ ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition นะฮะ เดี๋ยวไปดูรุ่นก่อนเลยแล้วกัน วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึง เพราะว่ามันมีสองสี แล้วก็ เป็นรุ่นที่มีเรื่องเล่าเยอะ story เยอะนะฮะ น่าฟัง น่าฟังใครที่เป็นแฟน Seiko หรือว่าอยากได้นาฬิกา Seiko สักเรือนเนี่ย รุ่นนี้ก็น่าสนใจนะครับ รุ่นที่นำมารีวิวในวันนี้นะฮะ เป็นการเปิดกล่องเลยนะครับ ก็คือ เอส อาร์ พี แอล ศูนย์ สาม เค แล้วก็ เอส อาร์ พี แอล ศูนย์ ห้า เค Limited Edition นะฮะเดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูทีละสีแล้วกันนะฮะ อาจจะช้าหน่อย ใครไม่อยากดูตรงนี้ก็ข้ามไปได้เลย นี่ Seiko ไฟว์ Sport นะฮะ โอ้โห โคตรสวย นี่นะฮะ คือแบบ มันเนี่ย มันนึกถึงยุคเก่า <laughs> สองเรือนนี้มีตำนานนะฮะ เดี๋ยวเปิดกล่องไปทีละสีดีกว่าเนาะ นี่คือกล่องของเขานะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองชั้นเนาะ กล่องข้างใน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ พลิกมาปั๊บ โอ้โห นี่รุ่น นะครับ เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าแค่คนละสีนะครับ โอ้โห สวยนะ นี่เป็นตัวเหมือนพลาสติกหุ้มนะครับ พลาสติกหุ้ม เฮ้ย ดูดีเลย <laughs> แค่แกะกล่องก็ปาก็ไปสองนาทีละ <laughs> นะฮะ นี่นะครับ เรียบร้อย สีแดงสดเลยนะครับ เป็น Seiko ไฟว์ Sport เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับก็น่าจะรู้ดีว่า อ้าว นี่มันโลโก้แบบเก่านี่นะ ตอนนี้เนี่ย Seiko มันเปลี่ยนโลโก้ ไฟว์ Sport แล้วนี่ ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Seiko Limited ที่เกี่ยวข้องกับไอคอนในปี หนึ่งเก้าหกแปด นะฮะ เปิดดูนาฬิกาแล้วกัน ยอมรับตรงๆนะครับว่าตั้งแต่ของมาเพิ่งมาวันเดียวเนี่ย ผมยังไม่ได้แกะเลยนะ เพราะฉะนั้นเป็นการ unbox รีวิวแบบ real ๆ สดๆ ให้ดูเลย โอ้แกะยากเลย อ่า นี่ นี่ฮะ โอ้โห เฮ้ย นี่มัน iconic ของปี หนึ่งเก้าหกแปด นี่นะฮะ ถ้าเป็นแฟนคลับ Seiko เนี่ยน่าจะรู้นะ นี่ มีสองสี แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นหน้าปัดสีดำ เห็นปะ นี่ แบบนี้ ซึ่งรุ่นนี้มีมาแค่สองสีเท่านั้นนะครับ เพิ่งวางจำหน่ายไป ในประเทศไทยเนี่ย เมื่อวันที่สองกรกฎาคมนี้เอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถ่ายหลังจากที่วางจำหน่ายไม่กี่วัน แล้วก็น่าจะลงก่อนประมาณวันที่สิบห้าหรือวันที่สิบห้านี่แหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตารางอีกทีหนึ่ง เขามีสายมาให้สองเส้นนะครับ ทั้งสองแบบเลย อีกสายอีกเส้นหนึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้ สายหนังนะ นี่ใครที่ไม่ชอบสายเหล็กหรือว่าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสายหนังได้ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย สาย เดี๋ยวให้ดู นี่เป็นสายแบบนี้ นี่ฮะ เป็นสายหนังดูดิ สายค่อนข้างเล็กเนาะ เพราะว่าตัวเรือนเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับ รุ่นนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของนาฬิกากัน นี่ฮะ เต็มเต็ม สีเทาฮะตัวนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง เรียวๆ นี่ โอ้โห สองสี เห็นไหมฮะ ดูสวยป่ะ นี่คือ Seiko Five Sport Heritage Design นะฮะ Recreation Limited Edition นะครับ รุ่น เอส อาร์ พี แอล ศูนย์สาม แล้วก็ เอส อาร์ พี แอล ศูนย์ห้า ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมี สอง สีด้วยกันก็คือสีเงินนะฮะ หน้าปัดสีเงินแล้วก็หน้าปัดสีดำอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะฮะ ซึ่งมีความแบบสวยงามแล้วก็ชื่อยาวโคตรๆเลย Seiko ผลิตแค่ สองหมื่น เรือนทั่วโลก ไม่ถึงอะขาดไป สอง เรือน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนต่อสีนะฮะ ก็เท่ากับว่ามันจะมีแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เรือนทั่วโลก และในไทยนะฮะ ทาง Seiko ประเทศไทยเนี่ยนะครับ นำมาจำหน่ายแค่ หนึ่งร้อย เรือนเท่านั้นนะฮะ หนึ่งร้อย เรือนสีละ หนึ่งร้อย เรือนนะ สีดำ หนึ่งร้อย เรือน สีเทา หนึ่งร้อย เรือน ซึ่งทางผมก็ได้มาสีละเรือน อันนี้สั่งซื้อนะ ไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> สั่งซื้อมาเองนะฮะ เพื่อจะเอามารีวิวให้ลูกค้าได้ชม เดี๋ยวใครอยากได้อยากซื้อเนี่ย ผมจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าคุยกันทางไลน์ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวไปเล่าถึง story ของเขานิดนึงแล้วกันนะฮะ เอาแบบสั้นๆ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เอารหัสรุ่นไป search ได้เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นนาฬิกาสปอร์ตในยุคนั้นเนี่ยนะฮะ ก็นะฮะ ถือว่าเป็นไอคอนของยุคนั้นเลย ซึ่งวางขายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกแปด โอ้ หนึ่งเก้าหกแปด นี่มันกี่ปีวะ ห้าสิบหกเหรอ เกือบหกสิบปีอะนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าผ่านมา ห้าสิบหก ปีแล้วนะฮะ ซึ่งเป็น limited อีกแล้ว <laughs> Seiko หลังๆเนี่ยเป็น limited แล้ว จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยผมไปดูในเว็บบอร์ดของของของฝรั่งนะนะฮะเขาก็จะมีการโพสต์รูปนาฬิกาอะไรต่างๆผมหา Google นี่แหละ เขาก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆว่า เออ limited อีกแล้วเหรอ สวยนะรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นรุ่นที่คนรอคอยนะ มันเป็นรุ่นที่คนรอคอยนะ แต่ว่ามันจะมีคำว่า limited อีกแล้วเหรอนะฮะ หลายคนมากบอกอย่างนี้ ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่า เออวะ limited อีกแล้ววะ อะไรอย่างนี้ <laughs> นะฮะ ก็แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่ชอบไม่ชอบนะครับ ซึ่งความโดดเด่นของเขาเนี่ย ก็จะเป็นถ้าเป็น Seiko Five Sport รุ่นใหม่ อย่างที่พูดไปแล้วนะฮะ โลโก้นะฮะ ตรงหน้าปัดเนี่ย โลโก้หน้าปัดเนี่ยจะเป็นโลโก้ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวผมแปะให้ดูว่าเป็นโลโก้แบบไหน แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยนะฮะ ใช้โลโก้แบบเก่า เท่ากับว่ามันเป็นกลิ่นอายของแบบ โอ้โห นี่มัน re recreate จริงๆนะฮะ redesign จริงๆนะฮะ สวยงามมากๆนะฮะ ในเรื่องของหน้าตานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดข้างในตัวเรือนแล้วก็หน้าตาเขาไปดูทีละสีแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบสีเงินให้ดูก่อน โอ้โห สวยนะ สวยมาก สวยฝุดๆนะฮะ นี่ดูสิ เออ อ่ะ ใครชอบก็ลองติดต่อเข้ามาดูหาขายอีกแล้ว <laughs> นะฮะ นี่คือเสน่ห์ของ Seiko รุ่นนี้จริงๆฮะ คือในเรื่องของดีไซน์ที่มีความสวยงาม แล้วก็โลโก้ที่เรานึกถึงอะว่าเออ Flight Sport มันต้องโลโก้แบบนี้ป่ะวะในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ มันก็จะวินเทจวินเทจหน่อยนะฮะ แล้วก็มีความสปอร์ตอยู่ในตัว แน่นอนว่ามันเป็นซีรีส์ Flight Sport มันก็จะมีความสปอร์ตอยู่ในตัวนะฮะ เรียกได้ว่ากลิ่นอายชัดเจนมากๆ หน้าปัดเขาจะออกเป็นสีเทานะฮะ มีช่องบอกวันช่องบอกวันที่มาให้ ซึ่งหน้าตานะครับ หน้าตานะ โดยรวมนะ ผมบอกเลยเหมือนรุ่นเดิม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมแปะรูปไปดูพยายามหารูปให้ได้ ถ้ามีจะแปะให้ ถ้าไม่มีก็แปะไม่ได้นะ เพราะมันผ่านมาเกือบ หกสิบ ปีแล้วอะไม่แน่ใจว่ายังมีใครเก็บหรือว่า ยังหาได้ไหมตัวรูปนะครับเนี่ย คือมันเหมือนมากดีไซน์คือเหมือนกันหมดนะครับ โลโก้ก็เหมือน เข็มก็เหมือน ช่องบอกวันที่ก็เหมือน marker ก็เหมือนนะฮะ แต่ต่างกันอยู่นิดนึงนะฮะ ด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยเขาจะเขียนตรงหน้าปัดว่าเอ่อ waterproof เจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขียนด้านล่างว่ากันน้ำสิบเมตร ซึ่งในยุคนั้นถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นนะครับ รุ่นรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกา diver แล้วนะว่ายุคนี้โอ้โหกันน้ำสามร้อยเมตร กันน้ำพันเมตร อย่างนั้นถึงจะเรียกว่าดำน้ำนะฮะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือแค่นั้นคือกันน้ำแล้วนะ ดูดิ โหสวยมาก ดีไซน์ดีมากนะฮะ แล้วก็จุดแตกต่างที่เราไม่เห็นด้วยตาก็คือตัวเครื่องนะครับ ที่มีความแตกต่างอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าเเขาจะเอาเครื่องเดิมมาใส่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมนาฬิกามันก็ต้องมีการพัฒนาเครื่อง ตัวนี้ก็ใช้ สี่ อาร์ สามสิบหก เป็นนาฬิกาที่ฝังอยู่ใน Flight Sport เกือบทุกเรือนของ Seiko นั่นเองนะครับ สามารถขึ้นลานด้วยมือได้สำรองพลังงานได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ กันน้ำลึกเนี่ย สิบ บาร์ วัสดุทั้งหมดที่เห็นนี้เป็นสแตนเลสนะฮะ แล้วก็ไซส์หน้าปัดนะฮะ จะมีความต่างอยู่กับยุคเก่าอยู่จุดห้ามิลลิเมตร บางที่เขาบอกว่าเท่ากันนะ แต่ว่าที่ไปหาข้อมูลมาจริงๆเนี่ย มันจะต่างอยู่จุดห้ามิลลิเมตร ก็คือรุ่นใหม่เนี่ยจะ สามสิบแปดจุดห้ามิลลิเมตร รุ่นเก่าจะอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตร หรือ สามสิบเก้ามิลลิเมตร ไม่แน่ใจแต่ต่างอยู่จุดห้ามิลลิเมตรข้างหลังอ่ะนะฮะ แล้วก็กระจกนะครับ ตัวนี้จะพัฒนาขึ้นมาจาก ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็น mineral glass นะฮะ แต่จากตัวนี้เนี่ยจะเป็น Hardlex แล้ว ถามว่าหลายคนบอกว่าเอ้ย Hardlex กับ mineral มันก็เหมือนกันนี่หว่า จริงๆมันเหมือนกัน แต่ว่า Hardlex ของ Seiko เนี่ยเขามีการพัฒนา mineral ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เรียกว่าให้มันใกล้เคียงกับ sapphire แต่ไม่ได้ถึงขนาด sapphire นะ คืออยู่ระหว่าง สูงกว่า mineral ไปนิดนึง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทนไม่ได้การรอยขีดข่วนได้แบบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ sapphire นั่นเองนะ เขาก็เลยตั้งชื่อจดสิทธิบัตรสิทธิบัตรขึ้นมาใหม่ว่ามันคือกระจก Hardlex นะครับ นี่นั่นคือความแตกต่างสำหรับตัวรุ่นเก่านะ เดี๋ยวไปดูหน้าปัดสีดำกันบ้าง ดูดิ สวยมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆนะครับ ความแตกต่างของเขาก็คือสายนาฬิกานะฮะ ซึ่งทาง Seiko เนี่ยบอกว่าเขาออกแบบสายรุ่นนี้เนี่ยให้มันเข้ากับหน้าตาแล้วก็มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้มันไม่ร่วมสมัยยังไงวะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับความชอบนะฮะ มันขึ้นอยู่กับความชอบ ดูดิ แล้วก็สายตัวนี้เนี่ยมันเป็นสายที่มันมีความถี่มากๆ เห็นไหมฮะ มันคล้ายกับกระดูกงูอ่ะ มีความถี่มาก แล้วตัดได้ทุกข้อนะ เนี่ย มีความถี่สุดๆ เพราะฉะนั้นข้อดีของสายที่มีความถี่ก็คือมันจะใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันโค้งรับกับแขน เหมือนเราใส่นาฬิกาสายไนล่อนน่ะ มันจะโค้งรับกับแขนได้ดีมากๆ แต่ว่าเป็นสายเหล็กนะฮะ นี่ดูดิ แต่ข้อเสียบางบางคนไม่ชอบ เพราะว่ามันดูเชยนะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันดูเชย ก็ถูกรุ่นนี้เขาดีไซน์อยากให้มันดูย้อนยุคอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็เป็น character ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเคสนะฮะด้านนอกนะฮะ ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับเต่าเล็กๆนะฮะ มีความสวยงาม มีความ ผมว่ามันค่อนข้างมีความแตกต่าง แล้วก็ถ้าจะเรียกว่าเป็นไอคอนของ Flight Sport ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ผมว่าก็โอเคนะ ก็เรียกได้ก็ให้คำจำกัดความได้ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะรู้สึกยังไง คนใช้รู้สึกยังไง ผู้บริโภครู้สึกยังไง นี่แล้วแต่เลย แต่ผมว่ามันเป็นได้นะ เป็นไอคอน เป็น iconic ของ สองพันยี่สิบสี่ ได้เลยสำหรับ Flight Sport ตัวนี้ แล้วก็เปิดตัวมาดีด้วยกลางปีเนาะ เปิดตัวมากลางปี ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีรุ่นไหนออกมาอีกบ้างนะฮะ โอ้โห ดูดิ เดี๋ยวเทียบให้ดูสองสี ว้าว ฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ต่างกันแค่สีของหน้าปัดเท่านั้นเองนะฮะ ดูดิ จริงๆเขามีจุดปรับปรุงอยู่หลายๆจุดด้วยกัน แต่ข้อมูลที่ผมบอกไปเนี่ย ก็จะเป็นจุดที่ปรับปรุงจุดใหญ่ๆที่สามารถเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวถอดหมอนออกก่อนแล้วก็ไปดูเต็มๆกัน นี่ เห็นปะอ่ะ ฝาหลังไม่เปลือยนะ ตัวนี้ นี่เขาจะเขียนว่า Limited Edition นะครับ แล้วก็มี Run Number ด้วยนะฮะ มี Run Number ด้วย มีตัวเลขด้วย บอกด้วยว่ารุ่นนี้เนี่ย เป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับ สวยอ่ะ สวยมากเลย ชอบมากเลย ดูสิ ความหนา มีความพอดีนะฮะ ไม่ได้หนาเกินไป แล้วก็ไม่ได้บางเกินไป แล้วดูการเดินของเครื่อง ซี อาร์ สามสิบหก นะ ก็ ก็เครื่องเดียวกันกับ Flight Sport ตัวอื่นแหละครับ แต่ว่าด้วยเข็มที่มันผมชอบหน้าปัดสีดำอ่ะ ผมว่าแต่ถ้าใครชอบวินเทจวินเทจหน่อยก็คงต้องเปลี่ยนเป็นเลือกเป็นหน้าปัดสีนี้ เพราะว่ามันนะมันดูดูวินเทจดูย้อนยุคกว่านะ ดู ดูสิ สวยมากเลยทุกคน แล้วก็ไซส์เนี่ยมันไม่ถึงสี่สิบอ่ะ ผมว่ามันใส่ได้ดีนะครับ ใส่ได้พอดีอ่ะ สำหรับคนข้อมือแบบผมเนี่ย สิบหกจุดห้า เนี่ย ใส่ไซส์ประมาณนี้ผมว่าใส่สวยนะครับ นี่สองตัวนะฮะ อ่ะ โอ้ยอย่างสวย เมื่อกี้เป็นข้อมูลของตัวรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของตัวรุ่นเก่านิดนึงแล้วกันว่า จะได้เอาไปเปรียบเทียบกันว่ามัน ข้อมูลมันจะมีประมาณไหนนะครับ ตัวรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเรียกโมเดล หกหนึ่งศูนย์หก ถึง แปดหนึ่งสองศูนย์ นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยตัวเครื่องเป็น หกหนึ่งศูนย์หก เอ นะฮะ เป็นทับทิมเนี่ย ยี่สิบห้า เมตร ตอนนั้นเคสก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน case size อยู่ที่ สามสิบเก้า มิลลิเมตร จะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะฮะ เรียกว่าแยกด้วยสายตา ดูด้วยสายตาคือเราแยกไม่ออก อาจจะต้องดูเป็นข้อมูลในกระดาษเอานะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็กระจกก็จะใช้เป็น mineral glass อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยหาของใหม่ไม่มีแล้ว <laughs> คงจะไม่มีแล้ว ลองไปหาใน eBay อะไรดู อาจจะมีเก็บไว้ถ้าใครอยากจะ อยากได้รุ่นที่แบบย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วมาใส่ ไม่ชอบรุ่นใหม่ อยากได้รุ่นเก่าก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ ข้อมูลที่ผมบอกไปนะฮะ โหดูทุกคน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันนะฮะ ด้านบนจะเป็น Seiko นะครับ ซึ่งจะซึ่งจะใช้เป็นโลโก้ Five Sport แบบเก่า เก่าคือก่อนหน้านี้นะ ก่อน gen ใหม่เนี่ย แล้วก็มีช่องบอกวันช่องบอกวันที่มาให้อยู่ในช่องเดียวกัน ไม่มีเลนส์ขยายนะ ด้านล่างก็เขียนสปอร์ตเป็นสีน้ำเงินนะครับ automatic นะฮะ ตัวนี้เพชร ยี่สิบสี่ ไม่ใช่เพชรสี่ทับทิม ยี่สิบสี่ เมตรนะฮะ แล้วก็กันน้ำลึกอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ตัวเข็มสีแดงตัดกับสีดำอย่างสวยงามมากๆฮะ marker ดูเป็นแบบสวยอะสวยสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็เม็ดอ่า bezel สามารถหมุนได้ ตัวนี้หมุนแบบนี้นะ หมุนทวนก็ได้นะ หมุนแบบนี้ก็ได้ หมุนทวนก็ได้ อ่า เห็นปะ โอ้ แล้วก็เม็ดมะยมนะครับ จะเอียงอยู่ข้างล่างแบบนี้ จะมีความเล็กหน่อย ไม่ได้ใหญ่เหมือนรุ่นใหม่ๆนะฮะ ก็จะเล็ก เม็ดมะยมเล็กเนี่ย ผมนี่เป็นคนนิ้วใหญ่ เวลาจิกลงไปเนี่ย มันจะค่อนข้าง ใช้ยากนิดนึง เห็นปะ เออเม็ดมะยมก็จะมีความหนืดหนืดนะฮะ สไตล์ Seiko อยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้ โอ้ดูสิ สายประมาณนี้นะครับ มีความสวยงามนะฮะ มี lume มาให้นะฮะ ต่างๆ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟแล้วก็ดูว่าความสว่างของ lume รุ่นนี้เนี่ยมีประมาณไหนขนาดไหนนะ เดี๋ยวไปดูหน้าปัดสีเทากันนิดนึงแล้วกันนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่หน้าปัดสีแค่นั้นนะฮะ ถ้าคนชอบแบบมันสปอร์ตสปอร์ตหน่อยก็ไปเลือกสีดำก็ได้ ถ้าคนชอบวินเทจหน่อยก็ไปเลือกสีเทาแล้วกัน ก็โอเคเหมือนกัน รายละเอียดตรงหน้าปัดทุกอย่างชัดเจนเหมือนกัน อันนี้คือโอเคไว้ใจได้นะฮะ การตัดมุมขอบต่างๆ มีความสวยงาม แน่นอนว่านาฬิกาญี่ปุ่นสมัยใหม่เขาแบบมันทำดีอะนะฮะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนละ เครื่องจักรการพัฒนาอะไรต่างๆของทางโรงงานแล้วก็ทางแบรนด์เขาเนี่ย มันทำให้นาฬิกาเรื่องเรื่องพวกเนี้ย เรื่องสแตนเลส เรื่องความคม เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีอยู่ละ อันนี้มันจะมีพลาสติกอยู่นะฮะ หุ้มอยู่ ผมขออนุญาตไม่แกะออกแล้วกัน นี่ก็เห็นชัดเจนดีอยู่แล้วนะฮะ lug to lug สิบเก้ามิลลิเมตร ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่แบบกลางๆ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ บางคนอาจจะชอบไซส์นี้ก็ได้ bezel ไม่ได้หนานะครับ ไม่ได้บางด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูพรายน้ำของเขาแล้วกันว่ามีความชัดเจนขนาดไหนนะครับ อ่า อันนี้เป็น lume ของสีเงินนะครับ ก็ นี่มันไม่ได้ใหญ่นะ Flying Spot มันไม่ได้เน้นเข็มใหญ่อยู่แล้ว มันก็มีความชัดเจนมากๆนะครับ นี่ นี่คือในห้องยังเปิดไฟอยู่นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูนี่ดู เห็นปะ เห็นปะ ชัดไหม ชัดมากนะครับ ทีนี้สีดำ นี่เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่าสีดำอาจจะดูชัดกว่าหน่อย เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นหลังสีดำเนาะ มันก็จะดูแบบเด่นๆกว่าหน่อย ดูสิ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เห็นปะ โอ้โห สวยมากๆนะครับ สวยจริงๆนะฮะ ดูแล้วย้อนยุคอย่างที่เขาต้องการเลยอ่ะ เขาต้องการจะสื่อเลยว่า เอ้ย มัน มันย้อนยุคนะ โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของ เอ่อ ลูมนะฮะ อ่า นี่เทียบกันสองสี ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สองสีก็ซื้อสองสีไปเลย แล้วก็ได้สายไปสองเส้นด้วยนะฮะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ ว่าไซส์ขนาดนี้แล้วก็ไซส์ข้อมือผมเนี่ย สิบหกจุดห้า เซนติเมตรเนี่ยจะใส่ขึ้นข้อแล้วหน้าตาเป็นยังไง ขึ้นข้อสีดำก่อนนะครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมชอบมาก เพราะว่ามันพอดีกับข้อมือมากๆเลยดูสิ สายต้องตัดเยอะเลยนะครับ สายต้องตัดเยอะเลย เนี่ยคือสายแบบเนี้ยมันใส่สบาย มันเหมือนเราใส่ไนลอนเลยอะ มันใส่สบาย เห็นปะแล้วสายแบบนี้นะ มันไม่ค่อยมีนาฬิการุ่นใหม่ทำออกมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายจูบิลี่ สายที่แบบมันร่วมสมัยละ มันดูหรูหราหน่อย แต่สายแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนที่เขาทำออกมายกเว้นแบรนด์แบบแบรนด์ฝั่งยุโรปอะไรเงี้ย ก็จะมีอยู่หลายแบรนด์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ตลาดอะ แบรนด์ดังๆอยู่ที่หลายๆคนรู้จักเนี่ย ก็จะสายประมาณเนี้ยมันจะไม่ค่อยเห็น สายข้อมือหน้าปัดสีดำก็จะหน้าตาประมาณนี้ ข้อมือ สิบหกจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ย้ำอีกครั้ง หน้าตาอย่างนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูสีเงินนะฮะ ว่าเป็นยังไง นี่นะฮะ เห็นปะ โอ้โห เฮ้ย สีเงินขึ้นข้อสวยกว่านะ จริงปะ ผมว่านะ ผิว คนผิวสีแบบผมใส่สีเงินเหมือนจะขึ้นข้อกว่าไหม สีดำเหมือนจะ เหมือนจะธรรมดา แต่สีเงินดูดีกว่าเนาะ ดู ดู ดูขับผิวกว่า แล้วก็หลังเต่าของเขาเนี่ยนะฮะ เคสด้านนอกเนี่ย มันรับกับข้อมือกับแขนทุกอย่างได้ดีมากๆเลยอะ ดูสิ มันมีความโค้งนะครับ เนี่ย แต่ว่า แต่ว่าตัวฝาหลังไม่ได้โค้งนะ แต่ตรงเคสเนี่ย เนี่ย เนี่ย ด้านนอกเนี่ยมันมีความโค้ง แล้วก็มีสีเงาด้วย สายเนี่ยก็จะเป็นกึ่งกึ่ง กึ่งเงากึ่งด้าน ดูสิ ก็สวยคนละแบบนะ ผมว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันว่าแบบไหนที่เราใส่แล้วสวยอะ ดูสิทุกคนนะฮะ สวยเลย สวยเลย บ้าบอ ตัวล็อกจะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้ลืมให้ดู เป็นแบบนี้นะครับ สามพับก็ อ่า เห็นไหม มี micro adjust มาให้นิดนึง โอ้ สวยครับ สวยเลย สวยเลย สายเนี่ยมีความกระดูกงูเนาะ สวยมาก โดดเด่น แตกต่าง ดีไซน์เข้ากับตัวเรือนดีมากนะฮะ แล้วก็กล่องสีแดงด้วยโคตรเด่นนะฮะ วางโชว์ได้ นี่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับ Seiko Recreation Five Sport ตัวนี้นะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกา limited ตามหา หนึ่งใน หนึ่งร้อย เรือนนะฮะ หรือว่า สอง ใน สองร้อย เรือน ก็ที่ร้านมีอยู่ด้วยกัน สอง เรือนนะฮะ รหัสรุ่นข้างหลังเดี๋ยวถ้า ผมขออนุญาตลูกค้าค่อยทักมาถามเองแล้วกันว่าเป็นเลขอะไรบางคนก็จะอยากได้เลขแบบสวยๆหน่อย บางทีมันเลือกไม่ได้นะฮะ บางทีมันเลือกไม่ได้แต่ว่าก็ก็ลองดูเผื่อว่าจะถูกโฉลกกับตัวเองนะครับ ยังไงก็ฝาก Shock Shop Thailand ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ข้อมูลของรุ่นนี้แล้วก็รุ่นเก่าน่าจะเปรียบเทียบกันได้พอสมควรเลยทีเดียว เสียดายไม่มีเรือนเก่ามาให้ดู ยังไงก็ข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดหรือตกหล่นนะฮะ คอมเมนต์คุยกันได้นะฮะในใต้คลิปที่ลูกค้าเจอนะฮะ แล้วก็อยากจะให้รีวิวรุ่นไหนอีกนะครับ ฝากคอมเมนต์คุยกันด้วย วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ